สวัสดีครับ วันนี้ Dream Training นะครับจะมาเสนอมาตรการเชิงรุกครับ แทนที่เราจะรอให้ลูกค้านั้นมาสนใจเรา เราก็จะต้องไปบุก คอมเมนต์ถึงถิ่นลูกค้านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมจะไป เข้าไปที่กลุ่มหางานนะครับ ค้นหาคำว่าหางานกดไปที่กลุ่ม ก็จะเจอกลุ่มมากมายเลยนะครับเนี่ย มีหางานออนไลน์ หางานออนไลน์ หารายได้เสริมโพสต์ฟรีกลุ่มต่างๆ เหล่านี้ผมเข้าไปแล้ว นะครับ ผมเข้าไปแล้วนะครับ เยอะเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะครับ เราก็พยายามหางาน ซึ่งงานของเราเนี่ยนะครับ มันมี 2 รูปแบบก็คือ การขายสินค้านะครับ แล้วก็ การหาคนสนใจที่เข้ามาร่วมทีมนะครับ คอนเทนต์ของเราที่เรามีเนี่ย เราก็จะแบ่งเป็น 2 ตัวแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับ เราก็สังเกตก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเป็นคอมเมนต์ไหนที่เขา เหมือนกับสนใจหางานนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เราก็โพสต์ได้ จริงๆแล้วเราโพสต์ได้ทุกโพสต์นะครับ เราโพสต์คั่นไปเลย นะครับ เราโพสต์คั่นได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเพจนี้นะครับ ผมเข้ามาเสร็จ ผมโพสต์ให้เห็นล่วงหน้าเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า นี่ครับ ตรงนี้ต้องรอดูก่อนว่าผู้ดูแลเขาจะปล่อยเราหรือเปล่านะครับ โอเค ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราก็ ไปดูเพจต่ออื่นก่อนนะครับ ไปดูเพจต่อไปก่อนนะครับ โอเค ผมอาจจะเปลี่ยนใหม่นะครับ มาหางานออนไลน์ แต่เลือกเป็นกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ก็จะโชว์เลยเป็นงานออนไลน์เยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกมาสักกลุ่มหนึ่งนะครับ หางานเสริมนะครับทำออนไลน์ ผมก็โพสต์ครับ คอนเทนต์เดิมนะครับ แล้วก็สั้นๆนะครับ รับข้อมูล รายละเอียดก็ให้คลิกลิงก์มานะครับ ก็กดส่งไปนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการที่เราอาจจะเป็นลงประกาศในกลุ่มต่างๆนะครับ ทีนี้เนี่ยต่อมานะครับ นอกจากเราไปลงประกาศในกลุ่มต่างๆ แล้วเนี่ย เราก็จะต้องไปให้รายละเอียด ใต้คอมเมนต์เขาด้วยนะครับ นี่ครับ หางานนะครับพอหางานผมก็ลงไปเลยครับ ลงรูปภาพนะครับ แล้วก็ลง ผม Copy เนื้อหามาแล้วก็วาง จบเรียบร้อยรอโพสต์ กดถูกใจสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ออกมา ผมกดถูกใจไป เพื่อที่จะได้รู้ว่า เจ้า โพสต์เนี่ยนะครับคอมเมนต์เนี่ย ผมได้ลงรายละเอียดไปแล้วนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องลงซ้ำนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราจะลงซ้ำก็ลงได้นะครับ เพราะก็มีคนผ่านตาเราเรื่อยๆแหละครับ นี่ก็เป็นมาตรการเชิงรุกที่เราต้อง เหมือนกับต้องเข้าไปถึงตัวเขาให้มากขึ้นนะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมกดถูกใจเนี่ยคือผมโพสต์ไปแล้วนะครับ ผมจะรู้เลย ว่าผมโพสต์ไปแล้วเพราะผมกดถูกใจ ผมก็ปัดผ่านได้เลยนะครับ ตัวคอนเทนต์ที่ผมลงนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับ การ หาคนที่เขาสนใจนะครับ ไม่ได้เน้นไปทางขายของนะครับ จะสังเกตว่าผมจะเน้น หาคนสนใจ ไปก่อนนะครับ เนื่องจากเนื้อหาเนี่ย มันเป็นการหาคนสนใจนะครับ หางานเสริมทำงานออนไลน์เนี่ยนะครับ คือเขาไม่ได้เน้นไปทางขายของนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเน้นไปทางขายของ เขาก็จะอยู่ในกลุ่มเกี่ยวกับขายของเปิดบิลนะครับ หรือว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าอะไรแบบเนี้ย เราค่อยลงคอนเทนต์ขายของไปในคอมเมนต์ โอเค ผมก็กดถูกใจทำสัญลักษณ์ไว้นะครับว่า เราโพสต์ไปแล้วนะครับ นี่ครับ เพื่อนร่วมทีมเรานะครับ ก็มีโพสต์เหมือนกันนะครับ ไม่รู้อยู่ทีมใครนะครับ ลงมาเรื่อยๆนี่ครับทำงานที่บ้านนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะขายของแล้วสมมุตินะครับ ผมก็ลงคอนเทนต์ขายของครับ แต่เนื้อหาเหมือนเดิมนะครับคอนเทนต์เนื้อหาเหมือนเดิม เพราะว่าภาพมันสื่อไปถึงการขายของอยู่แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ กดถูกใจ กดถูกใจติ๊กไว้ทำสัญลักษณ์ว่าเราทำเรียบร้อยแล้ว ทำเช่นนี้ครับทำวนไปนะครับ สู้ๆครับ